ครับสวัสดีครับตอนนี้กากทีมนะครับจากนครอุบลและศรีสะเกษนะครับมาจาก TKB Trail Run ครั้งที่ 1 ที่ทุ่งกะบาลกะไบนะครับก็มีสมาชิกตอนนี้กากทีมล่ารางวัลมาทั้งหมดชูหน่อย รังได้ทุกคนนะครับยกเว้นกากแสงโสมนะครับ <laughs> ครับความสำเร็จวันนี้นะครับก็มาที่ศรีสะเกษขุนหารระยะทางจากศรีสะเกษก็ประมาณเกือบ100 กิโลนะครับ ก็วิ่งเทรลครั้งแรกนะครับที่เรามาวิ่งกันก็ได้รางวัลกลับบ้านไปนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านที่ผ่าน สมรภูมิวิ่งที่ทุ่งกะบาลกะไบนะครับได้สัมผัสกับธรรมชาติที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลานะครับหลังจากนี้เราก็จะไปรับประทานอาหารเช้าแล้วก็ไปที่น้ำตกสำโรงเกียรตินะครับที่
จะไปกินแสงโสม
โอเค Stability ชุกกากทีม one two three yes
เราจะไปเสวยพระกยาหารอยู่ที่ไหนครับ
โอเคไม่รู้ <laughs> โอเคครับเจอกันครับบ๊ายบาย เอาคนนี้เหงาจัง